อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เทนฮากมองแรชฟอร์ดเก่งที่สุดตอนที่ยืนหน้าเป้า เอริกเทนฮากเจ้านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่ามาคาแรชฟอร์ดแข่งลูกหม้อของทีมเล่นได้ดีที่สุดในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า แรชฟอร์ดถูกส่งลงสนามในฐานะตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาให้กับแมนยูในเกมล่าสุดที่ปีศาจแดงออกไปพ่ายกับแอสตันวิลล่า1-3 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังเกมเทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่า เขาตัดสินใจส่งแรชฟอร์ดลงสนามในตำแหน่งนั้น เป็นเพราะว่าจำเป็นจะต้องส่งอเลฮันโด กานาโช ลงเล่นในตำแหน่งตัวรุกฝั่งซ้าย หลังดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินสร้างผลงานได้ดีในเกมที่ชนะเรอัลโซเซดัด 1-0 ในศึกยูโรปาลีก แรชฟอร์ดเล่นตรงนั้นได้นะเขาสามารถเล่นได้ในทุกตำแหน่งใน3ประสานแดนหน้าเขายิงประตูได้ในทุกตำแหน่งด้วย แต่ตำแหน่งดีที่สุดของแรชฟอร์ดคือเบอร์ 9 หรือการลากตัดมาจากฝั่งซ้าย ในแผงเกมรุกเรามีปัญหาอยู่และในเกมนี้มันคือความสมดุลที่ดีที่สุดแล้ว คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด งานเข้าจนได้เมื่อถูกแฟนๆรุมถล่มยับว่าสมควร retire ตามเคราร์ด ปิเก้อดีตปะการังบาร์เซโลนาหมาดๆได้แล้วหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ผีแดงออกไปแพ้แอสตันวิลล่าแบบดูไม่จืด 3-1 โรนัลโดเดินนำหน้าลูกทีมลงเล่นที่วิลล่าพาร์คในฐานะกัปตันตามที่เอริกเทนฮากกุนซือดัตช์มอบหน้าที่ให้เนื่องจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังถูกจับเป็นตัวสำรองอยู่เช่นเดิม ขณะที่บรูโน่ เฟอร์นันด์ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองทำให้ลงเล่นในนัดนี้ไม่ได้ อย่างไรก็ตามหลังการพ่ายกับเจ้าบ้านในการประเดิมคุมทีมนัดแรกของอูไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของวิลล่าสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสก็ถูกแฟนบอลโจมตีทางทวิตเตอร์ว่าสมควรแขวนสตั๊ดทันทีเหมือนกับปิเก้อดีตกองหลังผีแดงซึ่งอำลาอาชีพพ่อค้าแข้งแบบปัจจุบันทันด่วนไปแล้วเมื่อวันเสาร์หลังจบเกมลีกที่บาร์ซ่าเปิดบ้านสยบอัลเมเรีย 2-0 โรนัลโดสมควรเคารพเกียรติประวัติของตัวเองและ retire เหมือนปิเก้ได้แล้ว โรนัลโดสมควรทำเหมือนปิเก้เมื่อวานและ retire ซะ โรนัลโดสมควรทำเหมือนปิเก้และ retire ทันทีหากเขารักแมนยู โรนัลโดจบเห่แล้วเขาสมควรทำตามปิเก้และ retire เหตุผลที่ได้นำทีม เทนฮากเผยโดเป็นตัวเลือกกัปตันลำดับที่ 4 เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวเลือกอันดับ 4 ในตำแหน่งกัปตันทีม หลังนักเตะ ลงเป็นผู้นำในทีมที่แพ้แอสตันวิลล่า 1-3 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แนวรุกมากประสบการณ์ชาวโปรตุเกสได้รับเลือกให้ลงเล่นตัวจริงในเกมบุกถิ่นวิลล่าพาร์ค และที่น่าเซอร์ไพรส์ก็คือเทนฮากตัดสินใจมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับเฮียโด อย่างไรก็ตามนัดนี้ โรนัลโดแทบไม่สร้างความอันตรายให้กับแนวรับสิงห์ผงาดได้เลย แถมยังมีปัญหากับทารอนมิงในช่วงครึ่งหลังทำให้โดนใบเหลืองทั้งคู่ เทนฮากเปิดใจถึงเหตุผลที่มอบบทบาทผู้นำให้กับโรนัลโดว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมของเราเป็นตัวสำรอง ส่วนเดวิด เดกีอาซึ่งเป็นผู้นำทีม แต่การเป็นโกทำให้อยู่ห่างจากบรรดาผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ ขณะที่คาเซมิโร่ก็เป็นผู้นำทีมเช่นกัน แต่เขายังพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ดังนั้นโรนัลโดก็เลยได้รับเลือกให้เป็นผู้นำ เอริกเทนฮากกล่าว ทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 15 เต็มไปด้วยเหล่าแข้งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เรียงกันมาครึ่งทีม ไปดูกันว่ามีใครบ้าง ผู้รักษาประตู กาวิน บาซามูจากเซาแธมป์ตัน กองหลัง เนลสัน เซเมโดจากวูฟ วิกตอร์ ดิเดเลิฟจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คริสเมแฟมจากบอร์นมัธ ลุคชอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กองกลาง ดอนนี่ ฟันเดเบกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จอร์จินโญ่จากเชลซี คริสเตียน อีริกเซนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กองหน้า ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองจากเชลซี คริสเตียโน โรนัลโดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และมาคาแรชฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด